สวัสดีเอ้าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนุ่นอะไรนะคะ
เอวเด้งเด้งเด้งค่ะ
เจ้าของช่องทำไมไม่เปิดเองอะ
เอ้ย เราเปิดให้ตลอดเลย แล้วเธอก็ไม่เด้งให้เราด้วย
เดี๋ยวมือล้างสีแดงไงเด้อให้แต่งตัวงามๆก่อน
เด็กบอกค่าเสียเส้นนะเสียเงินพร้อม
วันนี้นะคะเราได้ผัดไก่นะคะทุกคน
ทุกคน
มาเด้อผู้สาวกินข้าวคุณนะคุณนะคุณนะ
มาใส่ด้วยแอปอันไอโฟน
เออแล้วก็มีอันนี้ค่ะตำบักฮุ้ง
มาพูดเงี้ยตาเขาโพด
เธอไม่ตักข้าวให้เราใช่ไหม
เอา
ตักเองก็ได้
อุ้ย
มีมือปะล่ะมีมือกับตาเอา
จึงจึงมาก
ต่อยนะคะ งั้น
อุ้ยเขาเห็นไหมเขาเอาตับไปหมดแล้ว
อะไร
อาอย่า
มันบ่มีหรอก
อ้าวอันนี้หัวใจหรืออะไรใครนี่วะ
เออเด็กหน่อยเข้าไปกินแล้วมันกี่คาน
อืม
บอบะคาน
นี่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 หัวใจคืออะไรเอาบ่แมน
ไม่คนเฒ่านี่กินนี่
ขอซ่อนได้ค่ะ
อุ้ยไม่มีตับเลยตับหมด
มันไม่ได้ตักมา
โอ้ยมันเป็นเกียร์หมอนวะ
อุ้ยตับอยู่ไหน
ตับ
สุ
ไม่ได้ตักมา
ไอ้ดมบ่ได้ตักมา
อยู่ในปุ่น
บอกตะดมแล้วหลักใส่จานเราไว้แล้ว
วันหลัง
โอ้ยผมมากินตับเกียเลย
มามักแล้วมาคิว
ไอ้หมูก็กิน
พอแล้วสองบาท
สองบาทสองในเดียวบานเท่าขายในละบาท
อุ้ย ไม่ได้กินแล้วทุกคน
เอาอีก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 
โอ้ยหลายคน
ในน้ำเท่า
อ้า
นี่เดี๋ยวอยู่หลังนี่
เอาแกะออกแกะออก
แต่บ้านนี้แม่นตับบ่วะ
เออ
บอกแล้วอย่าหันหน่อยมันไม่พอเห็น
บ่แม่น
เนี่ยมันบ่มีน้ำกินมันมันก็เลยส้ม
กันในตู้เย็นน่ะดิ
ใส่เดี๋ยวนี้
นี่เหรอบอก
คิดอยากว่าน้ำ
อืม
แจ็คมาเฮียบ่เคยได้กินน้ำเฮียนนี่
อุ้ยบอกบาท
เห็นแต่เรา
คอยกินน้ำทิพย์ได้เลย
กูสิกินน้ำบวกกูดอกไม่เฮียนนี่
สูบบ่อยู่บ่หลังบ้านคุณ
อืม
อืม
อ้าวบวงไม่พอ
นี่ผู้ใจมันตักถูกตับอยู่นี่
จะได้ FC สแต็กต้องการ
ครับครับตอนไง
ตัวน้อย
มันเดี๋ยวอยู่ในจานในรังเอาไปตักมาอ่ะ
อุ้ยเรากินแล้ว
บุ้งบุ้งไม่ละบ่เนี่ย
บัวจะไปเลยเอาน้ำปลามาน้ำ
คือว่าจืดที่ดีป่ะตอนที่มันห่อนว่ามันได้บ่อนอยู่
อุ้ยไข่แตก ไข่ก็แตกอ่ะ
ๆก็บ่อยากขึ้นให้เกิดนางน้ำแน่
อืม
มันเป็นลูกเมียหน่อยบ่
อืม
โน่นนี่โน่นโอ๊ยไอ้หยังวะโน่นนี่
บ่แม่น
แม่น
เหม็น
อุ้ย อุ้ย
ฮักเลยนี่จังไห้
อุ้ย
อืม
ได้จับ
อุ้ยได้ขี่มัน
อุ้ยเบังสวยเขา
ใกล้มัน
กะละมังตัวนั้นก็ไม่ได้เอาถ้วย
อืม
หวยเข้าตัวนั้น
ใกล้มันปกติมันเอาล่างเขาหมู
พี่เราว่ากินสมตำบ่
รับรองบ่อิ่ม
ยับดีว่าหมดคุณแข้งคางเขามันจังได้นั่งหลายๆคนไปเห็นที่เขาไปเล่นไฮโลก็นั่ง
ไม่ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับหน้าบ้าน
เนี่ยมึงไปเกี่ยวกับรับยาไปกิน
เกิดท่านมาหมดเกี่ยวกับหน้าบ้านเกิดท่านมา
นั่งแข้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 งเห็นมันนั่งหันหน้าได้กันละคุณไหลเงาทำนี่ทำบัตรหิลาบพุ่นล่ะ
อืมกินบ่ปากเลยว่ะ
หิวค่ะ
เนี่ยครับต้นด้วย
อืม
แต่ก่อนไม่เคยแบบนี้นะไม่กินไม่กิน
ใช่ อันนี้นั่งรถไปบ่แม่นอุปสรรคเมื่อวานกินเขาวมองมองแบบเขาก็มีหน้าที่ขับรถไปเขาก็กิน
เดี๋ยวนี้สวยเพราะอะไรสวยเพราะสุดด้วย
สวยแล้วต้องเสื้อลวดด้วย
แต่ก่อนเก็บคนนะนั่งมาหมาดมากับผัวเนี่ยอันผัวสุดลวดแล้วเมียว่าการสุดลวดนี่โสดแล้ว
อืม
ไม่ตำรวจได้
อืมสุดลวดผู้เดียวได้
คือไม่ได้ผัวได้บ่สนวด
อืมก็คือเมื่อหลังๆมาผัวบ่ค่อยกินบ่ค่อยหยังเนี่ยบ่ค่อยมักกินข้าวกินโทรศัพท์
บอ มันอยากจะใส่ของให้มันกิน
อืม
อย่าผัวผัวเด้อบ่แม่นผัวเลย
อืม
อืมโสดเลยเด้
ยังบอกว่าท่านจบได้ล่ะ
ผัวเขาเลยเด้
นี่หมดแก้วเบิดเหรอ
ว่าเขา
บอเดี๋ยวเมียเขา
เอาอยู่นั่น
เฮ้ยบ่ยหาบ่ยากดอกขนาดไปซื้อไก่ผู้บ่าวยังว่าใช่เจ๊จ๋าไหมเนี่ยเพิ่นว่า
อืม
เอาไม่เดี๋ยวว่าเจ้ามีคนขายไก่ซอยบอ
เขาลดค่าไก่ให้เลยสามสิบบาท
ไม่เขาจะบอกว่าเมียอยู่ร้านอีกฝั่งนึง
นี่บอเห็นเป็นยายขายผักแนมอยู่เด้
มันเดี๋ยวมึงกู
อืม
เจ้า
ฟ้องเมียมึงแน่
เจ้าคือขี้ร้ายแต่งามเป็นให้ผัวทิ่มเขามาถาม
แรง แรงอยู่นะ
แต่แม่หนูยังถามเนาะ
อืมแม่ว่าจังไดอาจารย์
แม่บอกว่างามบ่ได้ผัวกระถิ่มเด้
อาจารย์ว่าจังไดมันเกิดจากอิหยัง
แม่บ่ได้บ่ได้เบิ่ง
มันไม่ได้เบิ่งหรอก
บ่เบิ่งให้มันบ่
มึงไม่ต้องเบิ่งแล้ว
อิ่มอิ่มตั้งแต่ลูกเบิ่งลูกเขยก็อิ่มแล้ว
อืม อืม
บ่ต้องมาเบิ่งดอก
อืม
มีได้กระดูกมันมาใส่นี่เด้อ
ไม่ต้องทวงเขาเลยเขาย่าน
เออนั่งนั่งรับตาก็เห็นแล้วรุ่นนี้บ่ต้องเบิ่ง
บ่ต้องท่วงหรอกยังฮู้หยังถามที่ว่าให้หลอด
เอายังจ้ะ
ลูกเมียหน่อยเค็ม
เย้
โอ้มึงแพ้
สักกระซิวอยู่
ปลาตูสีพันเด้อเฮ้ย
โน้ตเอารูปเมื่อกี้
อืม
เขาอุตส่าห์ให้ค่าตัวตั้งสี่พัน
เอาเอา เอารูปลินยาวๆมันเด้อเป็นเป็น
อืม
อืม
หนาปกเด้อรูปเมื่อกี้เด้อ
เขาอุตส่าห์ให้ตัวตั้งสี่พัน
ค่าตัวสี่พันหมดเลย
ค่าตัวสี่พันเออ
บ่ต้องยับดอกสิตักตอนซื้อ
มา อุ้ย
เฮ้ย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 เกี่ยวเราเมีย
กินแซ่บกว่าเนาะว่าสิครบ10นาทีนี่ตอนเบิดก่อนเหรอ
โอ้ยังอยู่ในกระทะ
ๆเอาไป ต่อไป
ไก่ตัวเดียวเนาะดีกว่าไก่บ้าน
ตัวเดียวนั่นนี่
อืมตัวเดียว
ตูดบักไง
ตัวบักไง
ตามหน่อย
อืม
พอสิให้ลูกให้ลูก
แต่น้องตกใจ
กูดีใจเบิด
บ่เคยเลยเวลาไปถ่ายกับทางคนหลายๆบ่เคยถ่าย
อืมตับอืม
อยากอายคน
ไหน ใช่ไหม
โอ้ยเนาะ
โอ๊ยเขาตัว
อย่ามักตับแบบนั้นซื้อแต่ตับมาเลยที่หลังซื้อตับมาต่างหากเลย
บ่กินอีก อีนี่
บอกมัน
บ่
บ่กิน
ก็ว่าแซ่บอีก
กินอีกบ่แซ่บอีก
อืม
มันประเด็นแง่ง
บ่ยากกันว่าซั่นเดี๋ยวก็สิซื้อมาไว้
อันเครื่องในกับกึนบ่เห็นมีใครกินดอกเนาะ
บ่ฮู้ว่าสิมา บัดที่หลัง
หัวใจเขาหายไปใส่มา
ไม่ได้ตักมาหรือเปล่า
หัวใจพองโต
อุ้ยใครหามึงเลยวะ
อืมมักหยังมักตับมัก
ไก่ตัวแม่
ก็มักแนวเสพไข่หำ
ไก่ตัวแม่
ในเลียด
ผู้ผู้ดีอุ้ยมักตับมักหัวใจมักหยังมันคือบ่เซิงตับเซิงหัวใจพุ่นไม่เซิงหยังไข่หำ
ให้แตก ให้
ประเด็นเส้นไปหำเส้นห
ให้แตกไก่บ่มีบ่เกิดใครมีแตกบ่เกิด
นี่อยู่หั่นแหละเนาะ
ว่าสั่นนะ
ำฟังกับเมียนี่เลย
ห่วงง่วง ถามว่าสมง่วงมันแบบเออน้ำแตกจากเลยแบบมันไม่ง่วงง่วงเขาเพื่อเดียวบอกเพื่อเดียวน้ำแตกจากมันมา
เจ๊นี่เด้อนี่เด้อ
บ้าน บ้านมึงบ่
มันขึ้นเฮาหอนที่มันเฮาหาสวรรค์นี่หนวหูกับหนวหู
ก็บอลงมาหลายมัน
ข้าอะไรอ่ะเฮาข้าวเดียว
เดี๋ยวนี้มันหยามแล้วไหลผ่านกล่องมันมาไปแล้ว แต่ก็มันยังแลนอันนี้มันเคย
พอปล่อยมันกินมันก็อยู่อะเนาะ
บ่ได้เอาให้กินเลย
เนี่ยกินน้ำแมวให้เราบ้านเรานี่จุดอันเซิงหมานั่นนี่ย่ำขึ้นเนี่ยจีบก็โตคุณ
บอมเป็นน้ำเจ้าของมัน
มันมาเซิงกันอยู่ไหนเนี่ยนี่ไหมร้านปูนนี่มา
คือบ่ถ่ายคลิป
ไปละเบิ่งมันอีก
กูก็เห็นผู้ใดว่ะถ่ายคลิปมาสีกันว่ะ
ช่องกันนั่นเด้ออยู่สุรินทร์เด้อ
YouTube เนาะ
อืม
คู่เหรอแม่นบ่
อหย่างนั้นทายเกี่ยวกับเกษตรน่ะ
เออ
อหย่างวรวัฒน์วรวัฒน์วรวัฒน์อหย่างนี้
แต่ว่าลบ ลบทิมเนาะ
ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าวบ่ทันหมู่บ๊ายบาย จุ๊บๆ